Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เดือนกันยายน 2563 มีเงินอะไรเข้าบ้าง เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาทต่อเดือน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจ่ายตามขั้นบันได และเบี้ยยังชีพผู้พิการ 800 บาทต่อเดือน เงินจะเข้าพร้อมกันในวันที่ 10 กันยายน 2563 นี้ เงินค่าตอบแทนพิเศษชาวอสม 500 บาทจ่ายทีเดียว 3,000 บาทจ่าย 6 เดือนก่อน เท่ากับว่าจ่าย 6 เดือนตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนสิงหาคม 2563 และในส่วนของเดือนที่ 7 คือเดือนกันยายน จะจ่ายตามรอบปฏิทิน ค่าป่วยการอสมในเดือนตุลาคม 2563 ยังไม่มีกำหนดวันจ่ายที่ชัดเจน และค่าป่วยการอสม 1,000 บาท ค่าป่วยการอสมกำหนดจ่ายวันที่ 15 ของทุกเดือน หากมีความเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง และในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กเดือนกันยายนจะได้รับย้อนหลังไหม ตรงนี้ขึ้นอยู่กับงบประมาณว่าจะเพียงพอต่อการจ่ายหรือไม่ หากเดือนกันยายังไม่ได้รับย้อนหลังให้รอเดือนถัดไป และในเบี้ยของผู้พิการในเดือนกันยายน 2563 ยังคงจ่ายปกติ 800 บาท และจะจ่ายเพิ่มเป็น 1,000 บาทตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 เป็นต้นไป